หลังมาฆะคืนต่อมานอนท่าแซะ ข้างเมรุแหละดีล้นลุกคนหัว เพิ่งเผาศพเมื่อบ่ายใครก็กลัว แต่ฉันชัวหลับสบายไร้กังวล จากวัดศรีสุเทพเก็บที่นอน ผ้าห่มหมอนมุ้งเสื่อไม่เบื่อคน ลาแล้วเมรุเผาผีที่ทุกคน หนีไม่พ้นจนรวยมวยทุกราย เลียบล้อเล่นวกมาหาปะทิว ขึ้นชมวิวเขาเจดีย์ที่มาดไม้ กราบพระยืนห้ามสมุทรสุดใจกาย ถึงตัวตายขอเป็นทาสศาสดา พอคืนสองล่องเลียบลงชุมพร แล้วขอนอนดอนเมืองชำเลืองหา สมภารวัดขัดสนจนหลวงตา บวชเข้ามาเมื่อแก่ดูแลไป เช้าอำลามาถนนเพชรเกษม แออัดเต็มรถบรรทุกสนุกไล่ ถึงสี่แยกปฐมพรสะท้อนใจ เคยเปลี่ยนให้จันขับสับกันนอน 2002 สตูลคูณไปกลับ เปลี่ยนกันขับสับกันคานคำหวานอ่อน จันอิงหลับที่แอบลูบจูบงามงอน จอดรถก่อนกอดจันรันจวนใจ สองแก้มเจ้าเท่ากับพี่มียาปลูก ให้ตาลุกขับรถไม่หลับไหล หนึ่งคืนวัน2002ก็ต้องไป พระต้องใช้หนังสือนั่นคืองาน สายมาถึงพระใหญ่ใกล้ยอดภู เลี้ยวซ้ายดูทางเลียบทะเลผ่าน หาดทรายรีสวีมีมานาน แวะกราบศาลกรมหลวงชุมพรพัก จุดชมวิวเกาะแก่งทะเลกว้าง จอดข้างทางขาเท้าเอาให้หนัก ถนอมรถลำบากขาจนชาชัก ใจมันรักจิตมันร้องกล้องมันกวน ตกบ่ายมาตาลายกายหิวโซ ร้านเลโกโทลมโถมคลื่นหวน นั่งกินข้าวโต้ลมตามสมควร อิ่มแล้วด่วนดานา มาหาดงาม โออรุโนไทยหาดในฝัน คะนึงวันนั้นก็มาภาวะวาม นอนในเต็นท์ด้วยกันกระสันยาม รักล้นลามเลือดลมระงมเงีย คลื่นก็โหมลมก็ห่อก่อกำหนัด จึงกอดรัดกายกันพลันได้เสีย ไม่ผูกมัดแต่เราเคล้าคลอเคลีย เป็นผัวเมียยุคใหม่ ใน ตำนาน